ครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดเมนู ผัดพริกอ่อนใส่ลูกชิ้น นี่ครับ ใส่กระเทียมสองหัวลงไป นี่ครับ ผัดให้กระเทียมหอม นี่คือวัตถุดิบครับ พริกอ่อนหอมใหญ่ กระเทียมเริ่มหอมแล้ว เอาผักลงไปเลยครับ นี่ ผัดพริกอ่อนลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นครับ ใส่ลงไปเลย เติมน้ำครับ อันนี้ผงปรุงรสครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่ครับ ชูรสครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยครับ 1 ช้อน ซอสฝาเขียวครับ ครึ่งช้อน ผมสิใส่พริกไทยดำลงไปจักหน่อยครับ นี่ครับ อันขาวๆก็คือน้ำตาลนะครับ ผมใส่น้ำตาลลงไปช้อนหนึ่งครับ สีมันซีดๆ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำนิดหน่อย นี่ครับ ให้สีสันมันสวยงามครับ นี่ สีก็เริ่มสวยงามครับ นี่ครับ พอพริก พอหอมใหญ่เริ่มสุก เฮาก็สิมาใส่นี่ครับ ต้นหอม หั่นท่อน ใส่ลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ เสร็จ นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ผัดพริกอ่อนใส่ลูกชิ้น นี่ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ